ครับผมมาสวัสดีตอนบ่ายแป๊บหนึ่งครับผมมาดูจะชมสองต้นนี้ครับผมเดี๋ยวอย่าเทียบให้ดูนะ อันนี้เป็นฟุตเหล็กนะ นั่นคือฟุตเหล็กหนึ่งฟุต แล้วก็มาเทียบตัวนี้ดู ไม้จะดูโน้มๆนะ เนี่ย ไม้ประมาณนี้นะเทียบกับฟุตฟุตเหล็ก เอาไว้ข้างหลัง ก็ ตัวนี้ เคยนำเสนอครั้งหนึ่งอันนี้ไก่เคยมาเหยียบเหยียบนะแล้วก็กิ่งจะฉีกแบบนี้นะแต่ก็ไม่เป็นไรนะแข็งแรงดีกิ่งจะฉีกลงมาแบบนี้ ฉีกลงมาแบบนี้โอ๊ย <laughs> เหนื่อยไหม อันนี้ดอกจะเป็นสีชมพูแบบนี้นะอันนี้ไม่ใช่ปทุมมานะเอาไปปลูกก็ไปตั้งใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวลองตั้งก่อน โอ้ยลำบากมากลำบากมากเออรากจะเป็นแบบนี้แหละเนี่ยรากจะเป็นแบบนี้นะ ไปปลูกก็ไปหาอะไรมาค้ำเอามาตั้งเอามาตั้งเอาตั้งเอา โอ้ยเผื่อท่านไหนจะเอาไปเลี้ยงนะอันนี้เราก็ก็พอใช้ได้นะพอใช้ได้แต่ก็ไม่ถึงว่าเป็นเป็นไม้ที่ขั้นสวยนะพอใช้ได้ก็เผื่อชอบไม้แปลกๆนะที่ไก่ทำหัก ก็ยังใช้ได้ไม่มีปัญหาหรอกก็ดีโอเคก็ดีนะได้ฟอร์มแบบนี้มาอันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะ แบบนี้แหละ มีแต่หญ้า แต่ตายนี่นะกิ่งเยอะๆแบบนี้แหละ ดอกแบบนี้นะบอกว่าไม่สวยนะสวยได้แค่นี้นะอันนี้ยังบานบานไม่ไม่หมดว่าจะบานยังไงก็ไม่รู้ในอนาคต บอกว่าแค่นี้นะบอกว่าไม่สวย แต่ว่าเป็นไม้ที่ฟอร์มดูแปลกๆแต่ว่าดอกประมาณนี้นะ ดอกประมาณนี้ไม่ใช่ไม้ดอกสวยนะ อันนี้ก็เช่นกัน เพื่อจะเอาแปลกๆไปเลี้ยงนะแบบนี้เอาไปเอาไปตั้งแบบนี้ได้นะ อันนี้สามร้อยนะอันนี้สามร้อย เผื่อใครสนใจสามร้อยครับผม โอเคขอบคุณนะผมจะได้อาบน้ำกินข้าวบ้างขอบคุณทุกท่านขอบคุณสวัสดีครับผมสวัสดีครับ